ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cozmos ในวันนี้ Cozmos จะมาแนะนำ skin ใหม่ของทาง Billow กันนะ ก็ skin ใหม่ของ Billow เป็น skin ตรุษจีนที่โคตรอลังการโคตรสวยนะครับ แล้วก็มีขายนะครับในราคาเพียง หนึ่งพัน กว่าปองเท่านั้นเองนะทุกคน วันนี้เราจะมาเล่น Billow ในตำแหน่ง jungle กันนะ ก็เราไปดูกันว่า Billow จะเป็นยังไงไปกัน ก็ช็อตนี้นะผมเห็นทางตีลี่อยู่คนเดียวเราก็กด skill หนึ่งก็สวบ ulti เข้าไปหาตีลี่เก็บตีลี่มาได้นะ ช็อตต่อมาตอนนี้ทางมังกรเราก็เห็นว่าแก๊กอยู่คนเดียวแล้วตอนนี้ตีลี่อยู่คนเดียวแล้วเรากด ulti สวบมันเข้ามาหาเพื่อนได้เหมือนกันนะ ulti ก็จะเป็นการผลักศัตรูเข้ามาแล้วช็อตนี้เพื่อนเราโดนดูดอยู่เราก็ทำการหมุนตัวหมุนตัวแล้วผลักทางแก๊กออกมาแล้วหมุนตัวหมุนตัว แล้วช็อตนี้ทางนาตายาก็เหมือนจะรอดนะเพราะว่ามี flicker ออกไปแต่ทาง กบเราเขาแทงให้นะเราก็เลยออกต่อแล้วก็แอะตายนะครับผมเคช็อตนี้สามตัวเรากินยากระหัดเข้ามาแล้วก็สับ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 เก็บทางตีลี่ไปได้นะแต่ก็ตุยเช่นเดิม ช็อตนี้นะครับผมเห็นทางจุกมาแล้วก็สับหมุนตัวหมุนตัวหมุนยังหมุนอยู่แล้วยังดูดเลือดได้อยู่นะครับผมช็อตนี้แล้วก็ลำไปเรื่อยๆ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 นะครับผมแล้วก็รอดออกมาได้ด้วยนะประเด็นอ่ะเป็น triple kill ของผมนะ ก็ช็อตต่อมานะจะเป็นช็อตเปลี่ยนเกมของทาง Billow ของผมเองนะช็อตนี้พุ่งเข้าไปแต่ตีลี่มัน flick นะแล้วก็ผมก็ทำการหมุนตัวไปเรื่อยๆนะแต่ก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าตีลี่ค่อนข้างบีนะเก็บทางแก๊กมาได้แล้วติดเขียวแล้วก็ตุยไปในที่สุดนะ และนั่นก็คือจุดจบของการรีวิว skin Billow เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย